Wow.
สวัสดีจากฝั่งอังกฤษนะคะ วันนี้นะคะแม่ตามก็เพิ่งไปรับน้องดีน่ากลับมาจากเนอร์เซอรี่นะคะ นี่ค่ะมาถึงวันนี้นะคะ ขยะรีไซเคิลเขามาเก็บไปแล้ว มีเด็กขยันนะคะ ช่วยทุกอย่างนะคะ ช่วยลากนะคะ ถังขยะเข้าบ้านนะคะ เมนูเด็ดของวันนี้นะคะ ก็ภูมิใจเสนอน้ำพริกหมูผัดค่ะทุกคน หมูสับแบบโคราชนะคะ นี่นะคะแม่ตามก็เจียวนะคะ ไม่มีหอมแดงก็ใช้หอมใหญ่แทนนะคะ เจียวหอมแดงแล้วก็กระเทียมนะคะ เสร็จแล้วก็เอามาโขลกโขลกค่ะ แล้วก็ใส่หมูสับลงไปค่ะ แล้วก็ตำตำนะคะ เยอะๆ แล้วก็ใส่พริกป่นลงไปค่ะทุกคน แล้วก็ตำตำให้เข้ากันนะคะ นี่ค่ะ น้องดีน่านะคะ ผู้ช่วยคนสำคัญของแม่ตามนะคะ เมนูในครัวเมนูอาหารไม่ว่ากี่เมนูนะคะ ผู้ช่วยคนนี้ก็อยากจะช่วยทุกอย่างเลยค่ะทุกคน ก็ตำเสร็จแล้วแม่ตามก็จะเอาไปผัดนะคะ ทุกคน ผัดเสร็จแล้วก็ใส่มะเขือเทศที่สับเอาไว้ลงไปค่ะ กว่าจะได้กินนะคะ แย่งครกแย่งสากกันอยู่นี่แหละค่ะ สองคนแม่ลูกนะคะ เสร็จแล้วก็เอาลงไปผัดนะคะ โคเลโคเลเลยค่ะ ให้เข้ากันนะคะ เอาเติมน้ำร้อนลงไปนิดหน่อยนะคะ พอหมูสุกแล้วแม่ตามก็ใส่มะเขือเทศนะคะ ที่เตรียมเอาไว้แม่ตามก็ใส่ไปประมาณสี่ลูกโตๆเลยค่ะทุกคน รสชาติเปรี้ยวก็จะได้มาจากมะเขือเทศอันนี้นะคะ เสร็จแล้วก็เดี๋ยวปรุงรสแม่ตามก็ใส่น้ำมะขามเปียกนะคะ สองช้อนนะคะ ผงชูรสผงนัวนะคะ ผงปรุงรสนิดหน่อยนะคะ แล้วก็น้ำปลาค่ะ แล้วก็ชิมตามใจชอบเลยค่ะ ให้ออกเปรี้ยวๆหวานๆนะคะ ผู้ช่วยนะคะ อยากจะช่วยทุกอย่างเลยค่ะ ทุกคน ใครดูมาถึงตอนนี้แล้วคอมเมนต์หน่อยนะคะ ว่าใครชอบเมนูนี้บ้าง ใครเคยกินบ้างไหมคะ แบบนี้นะคะ สูตรของคนโคราชนะคะ ก็อยู่เมืองเมืองนอกนะคะ มีแบบไหนก็ต้องใส่แบบนั้นนะคะ ทุกคน ยังไงแม่ตามก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามไว้เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ ตอนนี้หอมแล้วค่ะ แม่ตามก็ปรุงรสนะคะ ตามใจชอบเลยค่ะ เสร็จโอเคค่ะ พอแล้วสะอาดแล้วนั่นน่ะ I think they're all clean now look.
Wow.
เสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟนะคะ เมนูข้าวหมดหม้อวันนี้นะคะ ยังไงแม่ตามขอตัวไปรับประทานก่อนนะคะ มาทานด้วยกันนะคะทุกคน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
บายบาย.